อ่ะเรื่องราวต่อไปนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวนี้กันนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากทราบกันเหลือเกินนะคะทางด้านของประมงพิจิตรค่ะก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าสถานที่เพาะเลี้ยงจระเข้ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมีความแข็งแรงปลอดภัยได้มาตรฐานมั่นใจค่ะในช่วงฤดูน้ำหลากไม่มีจระเข้หลุดลอดออกมาแน่นอนค่ะ ทางด้านของนายอำเภอโพทะเลค่ะพร้อมด้วยทางด้านของประมงจังหวัดพิจิตรนะคะพร้อมด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นลงพื้นที่ตรวจสอบฟาร์มจระเข้ในเขตพื้นที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์จระเข้ขนาดใหญ่ของจังหวัดพิจิตรตามนโยบายของนายอดิเทพกมลเวชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเพื่อเป็นการเฝ้าระวังการเพาะเลี้ยงจระเข้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยและตรวจสอบสถานีเลี้ยงจระเข้ให้มีความแข็งแรงปลอดภัยไม่ให้เกิดผลกระทบนะคะในการเลี้ยงจระเข้แล้วมีจระเข้เนี่ยหลุดลอดออกมาจากสถานที่เลี้ยงและก็มีการลงพื้นที่นะคะระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า กันยายนในพื้นที่โพทะเลทับคล้อและก็อำเภอเมืองพิจิตรค่ะ
ทางด้านประมงจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าจังหวัดพิจิตรมีการเพาะเลี้ยงจระเข้ในพื้นที่ทั้งหมด สาม อำเภอค่ะ ได้แก่อำเภอเมืองพิจิตร อำเภอโพทะเล และอำเภอทับคล้อ รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ตัวค่ะ ซึ่งมีการขึ้นทะเบียนกับกรมประมงอย่างถูกต้องค่ะ ทั้งนี้นะคะ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เพาะเลี้ยงจระเข้ พบว่าสถานที่เพาะเลี้ยงจระเข้มีความมั่นคง แข็งแรงปลอดภัย และได้มาตรฐานตามที่กรมประมงกำหนดค่ะ ส่วนสถานที่เลี้ยงค่ะ อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย อยู่ห่างจากแม่น้ำและลำคลองสาธารณะ พร้อมกับให้ความเชื่อมั่นว่าในช่วงฤดูน้ำหลากนี้จะไม่มีจระเข้หลุดออกจากแหล่งเพาะเลี้ยงอย่างแน่นอนค่ะ